ท่านผู้ชมครับก่อนจะขึ้นไปบนเวทีนะครับท่านประธานจัดการแข่งขันมานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับท่านดร.ชาวเต็มรักนะครับ นอกจากจะประสบความสำเร็จในการจัดในวันนี้ท่านดร.มีโครงการดีๆมีอะไรที่จะมาเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบในวันนี้นะฮะ
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์
ครับ
นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชนะครับที่ได้กรุณาอนุเคราะห์สถานที่ให้เราได้มีโอกาสจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีมนัสพงษ์ยี่รา
อืม
นะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เรื่องพยาบาลนี่ก็ท่านรองนายกอวยริยะพิสุวรรณฮุเซนนะครับ
อ๋อครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีท่านนายกอภินันท์ชวลิตนะครับซึ่งเป็นนายกอบต.ท่าศาลา
ครับ
นะครับท่านได้กรุณาจัดมวย นครนะครับของเราเยาวชนนครมาเพื่อที่จะ
ครับ
ส่งเสริมเยาวชนให้มีโอกาสขึ้นเวทีมวยโลกเหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อก็มีพูดง่ายๆว่างานนี้นี่ช่วยกันหลายฝ่ายนะครับโครงการต่อไปในอนาคตที่ดีๆที่ท่านดร.ชาวจะนำเสนอ
ครับ เป็นสิ่งที่เราได้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ท้องถิ่นหลักนะครับคือโรงเรียนมัธยมยานากาวะของเรานี่นะครับ
ครับ อยู่ที่ไหนฮะ
ที่ อยู่ที่ทางไปเบญจมราชูทิศห่างไปประมาณ 3 กิโล
อ๋ออยู่ที่นครอยู่ที่นคร
อยู่ที่นครนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ครับผม ครับ
ตอนนี้เราให้ทุนการศึกษาเด็กนะครับทั้งประเทศนะทั้งหมด30 ทุนจังหวัดละ1 คน
ครับ
นะครับมาเรียนต่อที่นครศรีธรรมราชเรียนต่อกัน3
ครับ
ปีเต็ม
อ๋อตั้งแต่ระดับชั้นไหนฮะเรียนที่เรียน
นะครับ ระดับม.1 ม.2 ม.3 ครับ
อ๋อ
นะรับเด็กม.1 ก่อนแล้วก็เรียนที่นี่3 ปีหลังจากนั้นก็ไปต่อที่ประเทศญี่ปุ่นระดับม.4
อ๋อแล้วที่
5 6 ได้
ยานากาวะที่เนี่ยนะฮะมีสอนภาษาญี่ปุ่นด้วยไหม
ครับ เราใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่2ของการสอน
โอ้โห
นะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวในการเรียนต่อที่
ครับ
ครับครับครับตอนนี้บนเวทีก็ดูมวยกันไปพร้อมๆกันเลยนะ
ญี่ปุ่นระดับม. ปลายครับผม ครับ
อันนี้จะเป็นมวยไทยนานาชาตินะชกกัน3ยกด้วยกติกามวยไทยแล้วก็เป็นนักชกแบบ มวยยักษ์มวยใหญ่นะคุณสาชัย
ใช่ครับ
คู่บนเวทีเป็นใครฮะ บนเวทีในขณะนี้นะครับ เป็นโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะตัวใหญ่มากเลยนะครับเป็นชัยเอ็ดดี้หรือเปล่าฮะ
ตัวใหญ่ครับ เอ็ดดี้ออสเตรเลียนะครับ กับเพชรไทย ส
ใช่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 78
มโชคนะครับ
กิโลกรัมเกือบ80 โลเลย นะครับ พูดถึงโครงการที่ท่านดร.ชาวคุยกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สนับสนุนเด็กไทยทางด้านการศึกษานะครับที่โรงเรียนที่นี่แล้วก็ไปต่อที่ญี่ปุ่น
ครับเพราะ
ทางด้านกีฬามีไหมฮะด้าน
กีฬานี้ก็ที่ส่งเสริมก็มีกีฬามวยไทย
ครับ
นะครับที่ต้องการให้เด็กเยาวชนคนนครได้มีโอกาสก้าวสู่เวทีสากลและเวทีโลก
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกีฬาทางด้านของเทนนิส นะครับกีฬาเทนนิสกีฬากอล์ฟต่างๆเหล่านี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอ้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างครับหลายอย่างครับ
เพราะว่าญี่ปุ่นนี่เขานำหน้าเราไปเยอะนะเรื่องกีฬาเนี่ยเขาไปเยอะ
ครับเรื่องกีฬานี่ก็ไปเยอะแล้วก็จริงจัง
ถ้าเด็กลูกศิษย์ของท่านด็อกเตอร์เนี่ยได้มีโอกาสไป ญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าก็จะพัฒนาเร็วมาก
ครับจริงๆแล้วเราส่งไปเป็นระยะเวลาถึง10 ปีแล้วนะครับ
ครับ
นะ300 กว่าคนทีนี้เด็กก็จะมีปัญหาเรื่องภาษาก็เลยมาเตรียมตัว3
ครับ
อ๋อ
ปีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
โอ้ดีมากเลยฮะดีมากเลยเป็น
ครับ
อืม
โครงการที่น่าสนับสนุนอย่างมากนะครับเป็นโครงการดีๆส่วนเรื่องของการจัดกิจกรรมกีฬาแบบนี้ เป็นต้นว่าการจัดชิงแชมป์ แบบนี้นี่ในอนาคต อาจจะเกิดขึ้นอีกได้ไหมฮะ
เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนะครับเพราะว่าเขาชอบการต่อสู้
ครับ ใช่ฮะใช่
นะฮะแล้วก็เป็นนักสู้จังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับกีฬามวยนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีค่ายมวยเต็มไปหมดนะครับนักมวย
โอ้
ครับ
มีเยอะแยะ
เยอะมาก
ตอนนี้ก็เยอะมากครับนะฮะและหลายค่ายเหลือเกิน
<laughs> เยอะมากเลย เพราะนครศรีธรรมราชนี่โด่งดังอยู่แล้วถึงยอดมวยนะโอ้โหเยอะมาก
ครับ
เยอะ
เยอะฮะ
นะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็ต้องขอบคุณก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับที่ได้กรุณา
มากเลยเป็น ครับ
เลือกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะมา ถ่ายทอดสดที่นี่
แล้วก็ตอนนี้นี่คึกคักมากนะที่เมืองนครตอนนี้เพราะว่ามีกีฬานักเรียน
ใช่ ครับ
แห่งประเทศไทยอยู่ด้วยนะเขาก็แข่งกันโอ้โหเด็กๆก็มากันเยอะนะครับเป็นพันเป็นหมื่นผู้ปกครองก็ตามมานะครับวัดวาราวัดพระธาตุนี่โอ้โหผู้คนแน่นเลยนะผมไป
ครับ
นะ
โรงแรมก็เต็มหมดแล้วครับ
โรงแรมก็เต็มหมดเลยนะ
นี่ครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะพอดิบพอดีที่มหกรรมมวยโลกส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย
เห็นบอกว่านักกีฬานักเรียนที่มาแข่งที่นครตอนนี้บางส่วนต้องไปพักตามโรงเรียน
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีที่พักครับ
นะ ใช่ใช่ใช่ก็โรงเรียนก็จัดเป็นที่พักให้
ครับ
นะอ้าวดูมวยกันบนเวทีประกอบกันไปเลยนะครับ
โอเคครับ ครับ
เอ็ดดี้ออสเตรเลียครับจากฝ่ายแดง
ครับ
น้ำเงินคือเพชรโทสอสมโชคครับคุณสารชัย
อ้าวมาดูเอ็ดดี้ตัดล่างหันล่างเลยนะครับโอ้โหนี่เตะแต่ละทีนี่อ้าวไม่มีเพชรโทครับสวนหมัดเข้าไป ลัดเลยอ้าวแม่ นี่แหละครับมีให้ดูกันทั้ง มวยสากลแล้วก็มวยไทยนะครับมวยไทยนานาชาติโอ้โหนี่ครับวางแข้งขวาไป
เดี๋ยวมีอะไรก็อีกช่วงไอ้ช่วงสุดท้ายแล้วก็ลา
จะขยับต่อยหมัดครับ
ท่านดร.จะขอบคุณอะไร
เอ็ดดี้มีหมัด
หรือมีโครงการอะไรจะพูดก็พูด
โอ้โหทุบโอ้โหฟันศอกแม่
เพราะว่าเดี๋ยวคุยได้เลย
นี่คู่แรกนะครับ ของการโอ้โหนี่ครับ โอ้โหแข้งซ้ายแหมหนักทีเดียวครับโอ้โหแทงเข่าด้วย แหมใหญ่ครับใหญ่เอ็ดดี้มีหมัดมา เพชรโท รัดไว้ก่อน มานี่แหละครับ หันล่างก่อนแล้วขึ้นบน
โอ้โหมวยยักษ์มวยใหญ่นะคุณสาชัย
แหม ครับเอาจับได้ด้วย
เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้คนนี้ไม่ใช่เอ็ดดี้วีรศักดิ์นะ เป็นเอ็ดดี้จากออสเตรเลียครับ
ครับ
โอ้โห
เอ็ดดี้วีศักดิ์ เตรียมพากบอลในวันนี้นะฮะ
<laughs> คู่สำคัญใช่ไหมคุณสาชัยวันนี้
ครับผม แต่นี่คือเอ็ดดี้ออสเตรเลีย โอ้โห
โอ้โห เอา
จบ
คนนี้เพชรโทสอสมโชค โอ้โห วันนี้เจอนักมวย3ยกนี่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากนะครับแล้วก็ จัดอยู่หลายช่องด้วยกันนะครับได้รับความนิยมแล้วคนดูก็ดูกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เราต้องมีมวยใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่นะครับสับเสียบเข่า เสียบเข่าครับเอ็ดดี้มีศอกด้วยนะ
โอ้ฟันศอก
เอาเอ็ดดี้
โอ้ย
โอ้โหมีเลือดแล้วคุณสาใจ
โอ้โหนี่ครับ
เลือดมีแล้วมีเลือดแล้ว
ดูดันดูดัน โอ้โหนี่ครับแม่แกวางแข้งนี่ดังปักปักปัก โอ้ย แม่
เสียจังหวะครับเสียจังหวะเสียหลักเสียหลัก
เสียหลักเสียหลัก เอาละครับ แม่มวยตัวใหญ่ครับ เอ็ดดี้ออสเตรเลียเพชรโทหันล่างดู พยายามจะต้องเจาะยางครับอ้าว
พักสักครู่ครับพักสักครู่ก่อน ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา แหมดีนี่อาศัยใหญ่กว่าครับ โอ้โหโดนของหนักของแข็งครับวันนี้เพชรโท เพชรไทยนะครับขอประทานโทษเพชรไทย โดนชุดใหญ่นะครับเต็มท้องเต็มพุงนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับท่านดร.ชาวเต็มรักยังนั่งอยู่ข้างๆกับผมนะครับจะคุยกันอีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงสุดท้ายที่จะคุยกันท่านดร.มี เรื่องที่จะพูดคุยเชิญครับ
ครับเช่นนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่ได้กรุณา เสียสละนั่งดุมนั่งชม
ครับ
มหกรรมมวยโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชศึกปูนอินทรีสถานโลก
ครับ
นะครับที่สนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเราได้มีการเปิดการต้อนรับ นักท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้มีเที่ยวบินอยู่มากมาย
ครับ
นะครับแล้วก็มีโรงแรมที่คอยต้อนรับอย่างเพียงพอ
โอ้โห
นะครับ
บนเวทีล่วงซะแล้วนะ
โอ้โห
ล่วงครับล่วงครับ
กรรมการโบกมือยุติการแข่งขันเลยนะครับ
โอ้โห
นกไปเลยครับ
แหม่
ก่อนที่จะพักกันนะผมวันนี้ผมขอบคุณท่านดร.ชาวเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พักสักครู่ครับ